ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ AListVR Virtual Realities ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรายการของ Alice EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้ว และจะเป็น EP สุดท้ายของซีซั่นนี้ค่ะ เอลิสคงคิดถึงทุกคน แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ พอเอลิสจะกลับมาเร็วๆนี้กับซีซั่น 2 ค่ะ เย้ แล้ววันนี้ที่เอลิสพาเพื่อนๆมาเที่ยวก็คือ สวนสัตว์เปิดใน VR Chat ค่ะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วตามเอลิสมาค่ะ เดี๋ยวเอลิสนะพาทัวร์ ทุกคนพร้อมไหมคะ พอหลังจากนี้เราจะไปปาร์ตี้กับชุมชนเฟอร์รี่กันค่ะ เย้ แต่อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับชุมชนเฟอร์รี่กันก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเขาคือใครกัน ในโลกของ VR Chat จะแบ่งกลุ่มอวตารไว้ 3 กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มที่ 1 Human และกลุ่มที่ 2 ลูกครึ่ง กลุ่มที่ 3 คือ Furry ทุกคนพร้อมจะไปปาร์ตี้กับชุมชนเฟอร์รี่หรือยังคะ และแน่นอนค่ะ ก่อนที่เอลิสจะไปปาร์ตี้นะคะ เอลิสจะขอเปลี่ยนอวตารเป็นเฟอร์รี่ก่อน ทุกคนพร้อมจะไปปาร์ตี้ยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามเอลิสมาเลยค่ะ ตามมา ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตามเอลิสเข้างานมาพร้อมๆกันค่ะ ตามมา ทุกคน วันนี้เที่ยวสนุกไหมคะ แต่เอลิซาหิวมากเลย มาค่ะทุกคน มากินขนมกันอ่ำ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  อืม อืม อร่อย ทุกคน ถ้าชอบ EP นี้อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากจะสนุกต่อกับเอลิสแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube ของเอลิสนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันซีซั่น2ค่ะทุกคน บาย สวัสดีค่ะ